บทที่ 33 ลิงป่ามาอยู่สวนโมกข์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามเส้นทางไปโรงปั้นเป็นป่ารก ต้นไม้ทั้งหลายต่างเติบโตขึ้นอย่างเสรี ปรับตัวกันเองแบ่งปันเนื้อที่เพื่อความอยู่รอด และอิงอาศัยกัน จนดูรกรุงรังกลายเป็นความมีระเบียบตามธรรมชาติของป่าจริงๆ มีสิ่งที่แปลกตาเมื่อได้เห็นเถาวัลย์พาดพันเป็นกระจุกเชือกเส้นใหญ่ยักษ์ พันกันเป็นพวงใหญ่มโหฬาร แขวนตามต้นไม้กิ่งไม้เลื้อยคดเคี้ยวเหมือนเกลียวแห่งวัฏสงสาร ยากที่จะคลายออกมาได้ เสียงชะนีกู่ร้องก้องไปทั้งป่า กระรอกวิ่งไล่ไต่ไปตามกิ่งไม้ แล้วกระโดดไล่ตามจนลับตาไป ฉันยังไม่เคยเห็นตัวลิงเลย ต่อมาลิงบางตัวเริ่มรุกเข้ามาให้เห็น ใกล้บริเวณหินโค้ง เมื่อเห็นคนมันจะหนีหลบซ่อนขึ้นต้นไม้ไป ปีนี้ลิงหลายตัวได้เข้ามายึดพื้นที่อาศัยอยู่ถาวรแล้ว ข้างๆกุฏิท่านอาจารย์ วันหนึ่ง ตอนบ่ายแก่ๆ ท่านจ้อย คือพระมนเทียน เดินหิ้วสตอมา และวางไว้ที่โต๊ะใกล้เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ จากนั้นท่านออกไปทำธุระต่อ เจ้าลิงตัวหนึ่งโหนตัวลงจากต้นไม้ลงมาคว้าสตอติดมือไป ทุกคนที่เห็นต่างหัวเราะชอบใจ จะได้รายงานถูกว่าสตอหายไปไหน ท่านจ้อยกลับมาเลยเล่าให้ฟังว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ลิงเห็นโทรศัพท์มือถือที่ม้าหิน ลิงรีบฉวยมาแกะดู ดมดู กินไม่ได้ จากการขว้างทิ้งไปเลย ลิงเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดเจ้าปัญญาคล่องแคล่วว่องไว ขอเล่าเรื่องของลิงที่นักปราชญ์จางจื้อได้ฝากไว้เป็นวรรณกรรมดังนี้ ณ ภูเขาลูกหนึ่งเป็นอาณาจักรของลิง วันหนึ่ง ท่านอ๋องแห่งแคว้นวูนั่งเรือมาขึ้นฝั่งที่นี่ ด้วยสัญชาตญาณของลิงแสนรู้ ต่างวิ่งกระจุยกระจาย หลบตามยอดไม้ ยกเว้นลิงจอมซ่าเพียงตัวเดียว แสดงอวดเก่งห้อยโหนโชว์ตัวอย่างท้าทาย ท่านอ๋องปล่อยลูกศรหมายตรงอกลิง เจ้าลิงคว้าลูกศรได้กลางอากาศ จากนั้นท่านอ๋องสั่งบริวารทุกคน เหนี่ยวธนูพร้อมการปล่อยลูกศรไปที่อกลิง ลิงน้อยที่น่าสงสารโดนลูกศรปักเต็มอกตาย ตกลงพื้นดินให้ท่านอ๋องเห็นสะใจ ท่านจางจื้อต้องการสื่อให้ผู้อ่านเข้าใจการดำรงชีวิตให้รอดปลอดภัยในสังคม เมื่อรู้ตัวว่าเก่ง ฉลาด รอบรู้เหนือคนอื่น ไม่ควรแสดงอวดตัว จนทำให้บางคนเขาทนไม่ได้ จะเป็นภัยแก่ตัวเอง จะลากภัยมาถึงตัวเหมือนอย่างลิงน้อยจอมซ่า ต้องมาจบชีวิตด้วยความประมาท ดังตัวอย่างในเรื่องนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล